สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันใน หน่วยอะไรนะ เด็ก เด็กทำแล้วเด็กคนนั้นก็จะเก่งอ่าหนูทำได้ครูมุ่ยเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอนในหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการไหว้ การไหว้จะมีสาม ระดับนะคะอ่าเด็กๆจะได้รู้กันว่าการไหว้มีสามระดับมีไหว้ใครบ้างเนาะอ่ะเราจะเรียนรู้กันก่อนที่เราจะเรียนการไหว้ คุณครูมุ่ยเชื่อว่าเด็กๆทุกคนไหว้ทุกวัน ไหว้ใครคะ ไหว้พ่อไหว้แม่นั่นเองนะคะ ถือว่าจะไม่ได้มาโรงเรียนไม่ได้ไหว้คุณครูนะคะ ก็จะไหว้ผู้ปกครองที่อยู่บ้านเราใช่ไหมคะ ฝึกไหว้ทุกวันเด็กจะได้ทำสวย เวลาไหว้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไหว้เวลาไหว้เราก็ต้องยิ้มด้วยนะคะ ไม่ใช่ไหว้แล้วก็หน้าบึ้งไม่เอานะ ไม่สวยเนาะอ่ะเวลาไหว้เราจะไหว้ให้ถูกวิธีอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วคุณครูมุ่ยจะพาไปชมการไหว้สามระดับมีระดับ อะไรบ้าง เด็กๆไหว้ให้ถูกวิธีนะคะ เด็กๆครูมุ่ยคิดว่าเด็กๆต้องทำสวยนะคะ ถ้าเราฝึกไปทุกวันเราจะทำได้สวยงามนะคะ แล้วเปิดเทอมหรือเจอกันเราต้องมาไหว้ให้คุณครูมุ่ยดูเนาะอ่ะการไหว้นะคะไหว้ให้สวยเราก็ยิ้มด้วยเนาะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำ คนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท
การไหว้แบบไทยแบ่งออกเป็นสามระดับ สามแบบตามระดับบุคคล ดังนี้ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ได้แก่ การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียวัตถุ ปูชนียสถาน ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณ และผู้อาวุโส ได้แก่ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ครูอาจารย์ และผู้ที่เคารพนับถือ โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วๆไป ที่เคารพนับถือ หรือผู้มีอาวุโสสูงกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบกับปลายจมูก
ไงกันบ้างคะเด็กๆ การไหว้มี สาม ระดับ เรารู้แล้วเนาะการไหว้ที่ถูกวิธีนะคะ แล้วเราจะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ ไหว้สาธิตที่บ้านนะคะ เราให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอให้หนูนะคะอ่ะเวลาไหว้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะไหว้พ่อไหว้แม่เราทุกวันนะคะ หลังจากหลังจากในเดือนหน่วยนี้ไปเด็กๆต้องฝึกไหว้คุณพ่อคุณแม่ตื่นเช้ามาเจอกันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วไหว้คุณพ่อคุณแม่ให้ถูกต้องและสวยงามอันดับแรกเลยนะคะ อย่าลืมยิ้มด้วยนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูมุ่ยรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ